คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม ถ้าความบังเอิญไม่มีอยู่จริง แล้วไม่ใช่พรหมลิขิตหรอที่นำทางให้เรามาเจอกัน ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะลงประกวดนางงาม แต่มันคงเป็นเพราะพรหมลิขิตที่ทำให้เราตกหลุมรักมิสแกรนด์ไทยแลนด์จนพร้อมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน อะไรดลใจให้เรามาประกวดระดับจังหวัดที่มิสแกรนด์นครนายก แล้วทำไมเราถึงได้เป็นตัวแทนอำเภอบ้านนา บ้านนา บ้านนามีดีอะไร ในฐานะตัวแทน เมยจะพาทุกคนไปดู อำเภอบ้านนา เมืองเล็กๆที่ผู้คนเรียบง่าย ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ คนเมืองมากมายหนีความวุ่นวายมาพึ่งธรรมชาติ สวนใครวะ ไม่ได้พูดหยาบนะ มันคือชื่อสถานที่ ที่นี่มีจุดให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท์ เล่นน้ำ และได้อยู่กับตัวเองไปพร้อมกับธรรมชาติ ซุ้มป่าไผ่วัดจุฬาภรณ์วนาราม ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่คือที่เที่ยวเมืองไทย เราไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมถึงเพิ่งมารู้จักกัน มองด้วยตาว่าสวยแล้ว พอมาถึงได้ยินเสียงไผ่กระทบกัน สารแห่งความสุขก็หลั่งออกมา พอฟาร์ม ฟาร์มเมลอน อำเภอบ้านนามีฟาร์มเมลอน จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเพราะเจ้าของฟาร์มใส่ใจในตัวลูกค้า อยากให้ได้กินผลไม้ที่ปลอดสารพิษจริงๆ ฟาร์มแห่งนี้จึงเกิดขึ้น เลือกเอง เด็ดเอง มาทำกินเอง และสุดท้ายเราก็จะหลงรักพอฟาร์มเมลอนนั่นเอง หวานมาก ตีกุ้ยช่ายบ้านนา ของขึ้นชื่ออำเภอบ้านนา อยู่คู่กับตลาดมายาวนาน อร่อย แป้งบาง เนื้อแน่น ได้ลองกินแล้วจะติดใจ เพราะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
โอ้ ไปแม่ค้าหน่อยแม่ค้าบอกมือหน่อย สวนผู้ใหญ่เล็ก สวนผู้ใหญ่เล็กเหรอคะ ต้องมาซื้อสวนผู้ใหญ่เล็กนะคะ ผักเขาสวยมากๆ สวยเหมือนแม่ค้าไหมคะ สวย
โอ้โห มารู้ตัวอีกที ทำไมเราตกหลุมรักอำเภอบ้านนาไปแล้ว เชื่อว่ายังมีอีกหลายที่ที่พร้อมให้เราไปสัมผัส มันคงเป็นเพราะพรหมลิขิตจริงๆแหละ ที่ทำให้เมยและบ้านนาได้เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน การประกวดมิสแกรนด์จังหวัดนครนายกครั้งนี้ เมยจะทำอย่างเต็มที่ ไม่ทำให้ทุกคนที่พร้อมเอาใจช่วยผิดหวัง แล้วเจอกันนะคะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2021